การที่เราไม่ใช่กระแสหลักมันไม่ใช่ว่า มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยอะค่ะจริงๆแล้วเราหาเงินได้เยอะมากกับการทำวงนะพูดตรงๆนะจุด
เหรอ เหรอ
ได้พอสมควร
หนึ่ง
พอ
ได้จากหนึ่ง
แบบ
สมควร
ได้จุดหนึ่ง
เลี้ยงตัวได้เออไม่ได้เยอะมาก
คิดว่า
พอจ่ายค่าไฟ
เออ
คิดว่าแบบคิดว่ามันก็ได้คิดว่าได้เยอะประมาณหนึ่งอะแล้วก็ เพราะเราพูดจริงว่าเราทำงานน้อยมากอะนี่มันกี่ปีแล้วเราเพิ่งมีงานแค่เนี้ย
เนี่ย แต่แกเพิ่งบอกพี่ที่สัมภาษณ์ไปว่า
เราทำงานเยอะมาก
เทียบกับ เขาถามว่าเราทำงานกันเยอะมากเลยแต่จริงๆแล้วเราบอกว่าเราเล่นน่ะแค่3ครั้งเองต่อเดือนน่ะถ้าเทียบกับวงอื่นน่ะเกสโนวาเดือนเนี้ยเล่น16ครั้งอ่ะ
อืม
เขาเหนื่อยมากนะแบบนั้นอ่ะ
เราทำ product เยอะมาก
เราต้องทำเพลงใหม่แบบติดสัญญาค่ายต้องทำเพลงใหม่แบบทุก2 ปีอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่มีความกดดันแบบนั้นเลย
ทุกอัลบั้ม
อืม
แต่ว่าเราคือทำงานเองก็แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ยนี่คือใช้เวลานานมากถ้าเทียบกับวงอื่นๆที่เขาแบบดังยอดวิวเป็น480
เป็นงาน
ล้านอะไรอย่างเงี้ยก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราไม่ได้มีจุดเป้าหมายแบบนั้นนะคะจุดเป้าหมายของเราก็คือเล่นดนตรีไปเรื่อยๆขายของไปเรื่อยๆ
ขายของ แต่เราก็อยากทำอะไรออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้ค่ะหมายถึงว่า ก็อยากให้โอกาสตัวเองกันว่ามีโอกาสแล้วมีคนรอฟังแล้วก็ทำอะไรมาให้คนฟังก็อยาก challenge ตัวเองเหมือนกัน
แต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่ว่าคือเราเฉื่อยมาก
เออ
มันไม่มีคนมาแบบมาเตะเราหรือว่าแบบมาผลักเราแบบเร็วๆเร็วๆเร็วๆอย่างเงี้ยไม่มีค่ะทุกคนก็เป็นแบบ
ไปเรื่อยๆเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผู้หญิงกับ
สบาย
sound กีตาร์แบบนี้
แบบนี้เออ
หรือแบบมันเหมือนมันเป็น combination ที่ อาจจะไม่ได้มีเยอะมากกว่าถามว่ากีตาร์แบบนี้มีคนเล่นไหมอาจจะมีแต่อาจจะเป็นผู้ชายร้องหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือเสียงผู้หญิงร้องแบบนี้อาจจะเคยได้ยินแต่ว่าอยู่กับดนตรีแบบนึงอะไรเงี้ยฉะนั้นนี่มันเป็นแบบ
มันเป็นความแตก
ๆคือเพลง
มันก็เป็นพื้น
ต่าง
เราอ่ะ
ฐานของแบบ ร็อกกันเพลงร็อกกับแบบผู้หญิงซึ่งมันก็น้อยอยู่แล้ว
อืม
ถ้ามองไปแบบถ้าให้นึกตอนนี้ ก็น้อยอยู่แล้วอะค่ะ
ใช่
ฉะนั้นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วว่าผู้หญิงเล่นดนตรีเพราะว่าหลายคนก็แบบอ้าววงผู้หญิงล้วนเหรออะไรอย่างเงี้ยนั่นคือคำถามแรกๆที่
อืม อืม
คนถามเสมออยู่แล้ว แล้วก็อาจจะเป็นน่าจะเป็นแบบเมโลดี้อะไรอย่างเงี้ยที่เมโลดี้แล้วก็ sound
อืม
ที่อาจจะต่าง เพราะบางหลายคนที่ฟังเพลงที่ไม่ใช่คนไทยบางทีเขาก็จะรู้สึกว่าเขารู้สึกว่ามันไม่เหมือนเพลงไทยที่เขาได้ยินในวิทยุอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็น
ไม่รู้จะบอกว่าเพลงเราฟังง่ายหรือฟังยากกันแน่
sound ที่ต่าง คือในแง่แบบในแง่ lyrics แล้วก็ในแง่แบบ เมโลดี้กับเนื้อมันอาจจะเหมือนจะยากเพราะบางคนจะมองว่าฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่า
อืม
ด้วยโน้ตด้วยโทนแบบเพลงเนื้อไทยมันก็จะมีวรรณยุกต์มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะบางทีเราก็แบบข้ามๆมันไป
อืม
มันก็เลยได้แบบเนี้ย เพราะแล้วบางคนอาจจะฟังอาจจะรู้สึกว่าเออฟังแล้วเขารู้สึกว่ามันต่างจากเพลงไทยเพราะเพลงไทยบางทีมันจะไปติดกับมันวรรณยุกต์กับคำอะไรค่อนข้างเยอะ ซึ่งของเราเราจะแบบไม่มีตรงนั้นเท่าไหร่ เพราะว่าเราเวลาเขียนเพลงมันคือแบบ บางทีมันเราไม่ได้ดีไซน์ว่าฉันจะเขียนเพลงเกี่ยวกับเพื่อนคนนี้ที่แบบ กำลังเดินทางไปคือเราไม่ได้สเกจแบบนั้นแต่เพลงเราเป็นเหมือนว่าเรารู้สึกว่าเราเล่นกีตาร์แบบนี้อยู่ sound นี้อยู่กลองมาแบบนี้แล้วเรารู้สึกอยากจะพูดคำเนี้ย หรือว่ามีเมโลดี้แบบเนี้ยมันเหมือนมันมาพร้อมๆกัน
เสียงเนี้ยมันเหมาะกับตรงจุดนี้พอดี
ใช่มันเป็นบางทีมันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไร <laughs> ขนาดนั้นว่า เนื้อมันเล่าเรื่องซะกลมกล่อมแบบเห็นเป็นฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้มีเหตุผลขนาดนั้น มันเป็นเรื่อง sound เป็นเรื่อง feeling เป็นเรื่องอะไรอย่างนั้นมากกว่า
อย่างที่บอกตะกี้เลยว่าเสียงร้องของเราอ่ะคือเราก็ตั้งใจการทำเสียงร้องนะคะแต่เนื้อร้องอาจจะไม่ได้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดในเพลง ใช่มีความสำคัญเท่าเทียมกัน เนื้อร้องเสียงร้องเสียงกีตาร์เสียงกลองเสียงเบสการ balance เสียงทุกอย่างมีความสำคัญเท่ากัน เราไม่ได้แบบชูเนื้อขึ้นมาเหมือนกับ คนไทยส่วนใหญ่ชอบตั้งใจฟังเนื้อมากก็เลยอาจจะผิดหวังนิดหน่อยกับเวลาฟังเพลงเรา ว่าแบบฟังไม่รู้เรื่อง
บางคนอาจจะแบบไม่เข้าใจมากกว่าไม่เข้าใจว่าพูดอะไรอยู่ไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่า
บางทียังอยากตั้งใจแต่งเนื้อให้เป็นเรื่องเลยแต่แบบออกมาก็ไม่เป็น
เออ แต่มันถนัดแบบนี้คือเหมือนเราทำแบบนี้ได้ดีก็ลองทำแบบนี้ไปก่อนถ้าเกิดว่ามันได้ดีกว่านี้ได้ก็คงจะดีกว่านี้
เป็นอีกหนึ่ง challenge เหมือนกันค่ะในแง่ songwriting ในแง่แบบเนื้อเพลงที่รู้สึกว่า เอออยากจะสื่อสารกับคนได้มากขึ้นโดยที่เรายังไม่รู้อะไรที่เราเป็นอยู่อะเออก็กำลังคิดได้คิดอยู่เหมือนกัน
แต่รวมๆแล้วมันคือ
มันมี meaning อะเออมันต้องมี meaning
เสียง รวมๆแล้วคืออยากให้ความรู้สึก กับการฟังเสียงเนี้ยรู้สึกยังไง
อืม
ไม่อาจจะไม่ใช่ความรู้สึกของความหมายแต่เป็นความรู้สึกของเสียงที่คุณได้ยิน